ก๋วยเตี๋ยว บางคนก็ถามว่าทำเป็นคลิปได้เลยเหรอ ได้ทำเป็นคลิปได้เลย มาแชร์เทคนิคก็คือจริงๆที่ทำคลิปนี้ค่ะ สาเหตุเพราะว่านักเรียนที่เทรนส่วนตัวกับบุ้งเนี่ยชอบทานก๋วยเตี๋ยวเยอะ ทานกันแบบทุกวันเลย บางคนเนี่ยก็คือทานบ่อยทานถี่มาก หรืออย่างวันนี้คนนี้ก็ทาน พรุ่งนี้อีกคนนึงก็ทานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบกัน ซึ่งตัวบุ้งเองนะ บุ้งก็เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก พูดแล้วเนี่ยน้ำลายก็สอขึ้นมาทันที เพราะว่าคือบุ้งโตมากับก๋วยเตี๋ยวเลย ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น น้ำตกเกาเหลา ไปกินข้าวดีกว่าปิดคลิปนะ ล้อเล่น กรรมการค่ะ คืออย่างนี้ ต้องบอกว่าก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ จริงๆแล้วถ้าจะกิน แบบปกติเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะอ้วนได้ด้วยนะ สาเหตุมันมีประมาณ3ปัจจัยหลักๆที่บุ้งอยากจะนำมาแชร์ อันแรกเลยคือเรื่องของน้ำซุป ซึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่าน้ำซุปในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเป็นยิ่งเป็นร้านอาหารนะคะ เขาจะใส่เครื่องปรุงที่เยอะมาก แล้วมันจะมีน้ำตาล ซอสปรุงรสต่างๆ มีเครื่องปรุงต่างๆที่มีความหวานอยู่เยอะ คือบุ้งเคยเรียนทำก๋วยเตี๋ยวแล้วบุ้งเห็นเลยว่าในน้ำซุปอะค่ะ มันจะมีผงชูรสเยอะ น้ำตาลเยอะ ซอสเยอะ คือมันเยอะไปด้วยหมดเลยที่อาจจะแบบไม่ได้ดีต่อสุขภาพมากนัก อันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าถ้ากินก๋วยเตี๋ยว แนะนำให้ทานน้ำซุปน้อยๆ หรือถ้าไม่ทานเป็นแบบแห้งได้ แต่ไม่ใช่แห้งแล้วมันราดซอสไอ้หวานๆอันนี้ไม่เอานะคะ ก็คือทานแบบแห้งแต่ไม่ราดซอสหวานๆด้วย ก็จะช่วยได้เนาะ อันนี้คือข้อที่1 ข้อที่2คือเรื่องของเส้นคราวนี้บางคนเนี่ยก็จะถามว่าเอ้ยกินเส้นอะไรดี กินเส้นนี้ได้ไหม เส้นนั้นได้ไหม คือเส้นที่ไม่ควรกินที่สุดเลย นั่นก็คือเส้นใหญ่ สาเหตุเพราะเส้นใหญ่มีแป้งเยอะ อันนี้เราก็ดูก็รู้แล้วถูกป่ะว่าเส้นใหญ่มันคือแป้ง แต่ประเด็นคือเส้นใหญ่มีสารกันบูดเยอะ ก็เลยอยากจะบอกว่าเราเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงเส้นใหญ่ จะเป็นเส้นเล็กก็จริงๆแล้วมันก็น้องๆเส้นใหญ่นิดนึง ถ้าสมมติว่าเลี่ยง2เส้นเนี้ยก็คือเส้นใหญ่กับเส้นเล็กได้เนี่ยก็จะดี แล้วเราจะทานอะไรได้ถูกไหมก็จะเป็นเส้นหมี่คือโอเคไม่ได้แบบแย่มากจนเกินไป คือส่วนตัวบุ้งเนี่ยบุ้งเป็นคนชอบกินเส้นหมี่อยู่แล้ว แต่ตอนหลังเนี่ยก็คือไม่ทานแล้วนะคะเส้นหมี่แล้วก็เส้นที่อาจทานได้ก็จะมีวุ้นเส้น แต่เป็นวุ้นเส้นที่ต้องมาจากถั่วเขียวเนาะไม่ใช่วุ้นเส้นสด เพราะว่าอันนั้นเนี่ยก็จะทำจากแป้งอยู่ดี ควรจะเป็นวุ้นเส้นที่เป็นเส้นจากถั่วเขียว อันเนี้ยก็จะโอเค แล้วก็จะมีเส้นบะหมี่ บะหมี่เนี่ยโอเคเลยเพราะว่าบะหมี่อะค่ะมันจะมีพวกไข่อยู่ในนั้นด้วยคือมันไม่ได้เป็นแป้งเปล่าๆแต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบพอน้องบุ้งบอกว่ากินได้ค่ะก็โจ้เลยนะอันนี้ไม่ใช่นะคะทานได้แต่พอดีเนาะอาจจะแบบ1ถ้วยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้โอเคแล้วก็ไม่ได้ปรุงรสมากจนเกินไปรวมไปถึงไม่ได้เติมน้ำซุปอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้เพราะว่าในเส้นบะหมี่เนี่ยก็จะมีไข่มีโปรตีนอยู่แล้วก็อีกจุดหนึ่งข้อที่3นั่นก็คือลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นมันจะเป็นเรื่องของแปรรูปในลูกชิ้นเนี่ยมันจะมีแป้งเยอะผ่านกระบวนการผ่านการแปรรูปเราไม่รู้หรอกว่าลูกชิ้นที่เด้งๆเนี่ย มีสารอะไรบ้างก็อย่างที่เราชอบแซวกันเนาะลูกชิ้นแป้งแท้นะลูกชิ้นบอแหลกแท้อย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องดูแหล่งที่มาถ้าเราเลี่ยงลูกชิ้นได้ก็โอเคก็เอาแล้วอย่างนี้กินอะไรดีนะกินเกาเหลาก็ได้ค่ะเป็นเกาเหลาที่เป็นเกาเหลาอาจจะเป็นเกาเหลาไก่ฉีกอย่างเงี้ยเกาเหลาเนื้อตุ๋นแต่ถ้าเป็นเนื้อจำพวกเนื้อเนี่ยต้องเคี้ยวเยอะๆเนาะเพราะว่าเนื้อจะเป็นอะไรที่ย่อยค่อนข้างยากใช้เวลาค่อนข้างนานในการย่อยร่างกายจะเหนื่อยได้ก็กินได้ไหมกินได้ไม่ได้ติดไม่งั้นกินอะไรก็ไม่ได้แล้วล่ะค่ะจริงๆก็กินเกาเหลาได้เนาะเกาเหลาเนื้อตุ๋นเกาเหลาไก่อย่างเงี้ยค่ะเกาเหลาเป็ดตุ๋นอันเนี้ยได้หรือจะเป็นแบบใส่เส้นวุ้นเส้นเข้าไป ใส่บะหมี่เข้าไปก็ช่วยได้นั่นเองแล้วก็อย่าปรุงน้ำตาลเยอะอย่าปรุงซอสเยอะนี่ก็คือสิ่งที่บุ้งอยากจะนำมาแชร์ให้กับทุกๆคนว่าเอ๊ะแล้วเราจะกินอะไรได้บ้างอ้ออีกอย่างหนึ่งที่ลืมไปก็คือทานผักสดค่ะทานผักนะคะเข้าไปเยอะๆเป็นผักตามร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาก็จะมีผักอยู่แล้วถูกไหมจะเป็นถั่วงอกก็ได้โหระพาผักสดอื่นๆที่เขามีอะค่ะขอมาเลยล้างให้สะอาดแล้วขอมาเลยทานเข้าไปช่วยทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยจะได้ไม่ต้องพุ่งสูงขึ้นและอยากจะมาแชร์เทคนิคการกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> ในยุคปี 2021 <laughs> ไม่ใช่นะคะเป็นการกินก๋วยเตี๋ยวที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้คือไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าไอ้นี่ก็กินไม่ได้ไอ้นั่นก็กินไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นั่นก็ไม่ดีคือบุ้งอะเคยอยู่ในโมเมนต์นั้นมาก่อนมันจะเครียดไปเปล่าๆแต่เราจะเลือกกินสิ่งที่เราหาได้ง่ายๆอะค่ะจากอะไรได้บ้างเนี่ยแหละค่ะเป็นเทคนิคที่บุ้งเอาไว้ใช้กับตัวเองรวมไปถึงนักเรียนที่เทรนลดไขมันออนไลน์ส่วนตัวกับบุ้งก็นำมาแชร์ให้กับทุกๆคนค่ะ